นะครับเผื่อมีใครจะตายเอ้ยสตาร์สตาร์ยับจับจับเอ้า สตาร์เอ้ยรอด รอด รอด
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
แม้คนเราจะผิดพลาดมาสักกี่ครั้ง แต่การดึงเพื่อนกลับบ้านนั้นก็เป็นอะไรที่กวนบาทาดีออกแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เรามา spoil หนังเรื่อง Rouie นะครับ <laughs> ตามนี้เลยคืออ่าผมไม่รู้ว่าจะเกิดยังไงดีอ่ะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเกิดยังไงดี <laughs> มาคือน้อง Rouie ของเราเป็น support ที่ไม่ได้รับเรียกได้ว่าโลกลืมไปแล้วมั้งนะท่านผู้ชมแต่ว่าความปั่นป่วนนี่คือระดับระดับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตรงข้ามเป็นแบทแมนฟาร์มนะฮะลิง offlane โอ้โหตัวตัวหายตัวสองตัว มา คือบอกเลยว่า Rouie ผมนี่ยังปั่นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีคนเล่นก็ตาม <laughs> อีเกลเกมนี้เนี่ยเราได้สตาร์มาด้วยนะฮะท่านผู้ชมได้ตัวโกงมาหนึ่งนะฮะตัวอื่นก็เฉยๆเอ้ยเดี๋ยวจะ ทำอะไรโจ๊กเกอร์ผม เอาใบไปแดกนะครับอืมนี่ไอ้แสงๆเนี่ยถ้าเราไปยืนอยู่นะฮะหรือว่าโอ๊ย โอ๊ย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 หรือว่าเพื่อนเราไปยืนเนี่ยมันจะวิ่งไวนะท่านผู้ชมมันจะวิ่งไวเพราะฉะนั้นเป็น skill สามารถเปิดทางวิ่งให้เพื่อนได้ด้วยนะฮะเออปับปับ โยนโยนโยนอุ้ยโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะได้ยินเสียง เอาไปแล้วกูว่า ฟอร์เรนแพ้แบทแมนเฮ้ยได้ยังได้ยังไง อย่าเออกระเด็นไปดิพ่อหนุ่มยิงมันโจ๊กเกอร์โอ้โหว้าวไปหนึ่งกลับบ้านไหมโจ๊กเกอร์ถ้าอยากกลับก็กลับถ้าอยากกลับก็กลับ กลับไปเออสวยครับงั้น creep ตัวนี้พี่ขอเออ โอเคฮะ ผมจะ up หนึ่งโดดจะ up หนึ่งนำนะครับสำหรับ Rouie นะครับจะสอนเล่นดีไหมวะเนี่ย สอนเล่นก็ได้อะ <laughs> ผมก็ยังไม่ช่ำอะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเล่นได้นะผมเล่นได้มาจะสอนในสไตล์ผมแล้วกันนะฮะคือ Rouie เนี่ยเป็นตัวที่ อ่ามีเราต้องมี ulti ก่อนเราต้องมี ulti ก่อนเดี๋ยวผมจะทำอะไรแผลงๆให้ดูนะฮะ ไปจัดเอ้ย วางไปเลย วาง skill สองเลยนะฮะถ้า เออ โอเคสตาร์กลับบ้านไปแล้วเห็นปะอ่า เนี่ยมันแก้แก๊กได้อีกอย่างเลยนะ เวลาแก๊กดูดเพื่อนไปเนี่ยเราไปวางวาง skill สองต่ออ่าตรงตรงที่แก๊กมันดูดเพื่อนอ่ะเดี๋ยวชม เออสมมุติว่าเรายังไม่มีล้างเงี้ยเออดึงเพื่อนกลับเลยนะ นี่เป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ มันอารมณ์มันอารมณ์อลิสนั่นแหละฮะท่านผู้ชมมันอารมณ์อลิสแต่ว่ามันเป็น มันเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเป็นอลิสอีกคันหนึ่ง อุ้ยมี ulti แล้วนะพร้อมเรียกพร้อมเรียกมาหาพวกพ้อง พวกพ้องจงมาอุ้ยเขาพวกพ้องมา มีใครจะกลับบ้านไหม กลับไปถ้ามีถ้ามีคนคนกลับเราก็จะวาง ulti นะครับแต่ถ้าไม่มีคนกลับเราก็ต้องไม่ต้องวางอุ้ย อุ้ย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 ตาย <laughs> ตายตายเลย สตาร์ไปแล้ว ซาต้าลงวงลงวงลงวงซาต้า ไม่ไทย แล้วมันจะเอออ้าว โอ้โหไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน <laughs> เฮ้ย แรดมันไถแรดมันไถกลับมาหาวงอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ พูดแต่หน้าไม่ทันหน้าไม่ทัน โอ้ถ้าทันเมื่อกี้นี่ฮา ไปไหนแบทแมนมาเรียกมวลมหาประชาตีนมาฮะมวลมหาประชาตีนแบทแมน วางวงครับอืม มึงรู้เนี่ยพอเล่น นี่ <laughs> แก๊กดูแก๊กงงเลยอ้าวกูจะดูดแล้วหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> ปั่นก็ปั่นบอกเลยโคตรปั่น Rouie นะครับมารอโจ๊กเกอร์ก่อนนะเอาคลิปเอาคลิปโจ๊กเกอร์จ้าคลิปจ้าคลิปคลิป นี่ skill มันน่ารำคาญนะเพราะว่าเวลาเรายิง step แรกในมันใบนะฮะ ไอยิง step ที่สองนี่คือกระเด็นนะครับ เป็นอะไรที่โคตรน่ารำคาญแล้วกว้างด้วยนะกว้างกว้างกว้างจัดจัด นี่อันนี้คือกระเด็น โอเค อันนี้ผมจะใส่เป็น full tank มาเลยนะแล้วก็ item ก็จะออกแค่ คาถาน้ำแข็งนะฮะนอกนั้นก็จะออกแท้งมันมาแล้วรวม วางนี่ดูดเพื่อนกูเหรอ หาย รับรองเพื่ออ้าวชิดละ holy shit เดี๋ยวอติจะมาอีกสี่วิอติจะมาอีกหนึ่งวิ มามามาเพื่อนมามามา ซานิด โอ้โหเมื่อกี้ขอโทษซานิดซานิดมันอยู่ตรงวงพอดี มาแล้วครับโอเคฮะ มาละเออแต่มันวงแตกไปแล้วฮะ ข้อเสียของมันอีกอย่างก็คือเวลาเราวาง ulti แล้วฝั่งตรงข้ามเขาจะรู้นะฮะเขาจะรู้ว่าเราวาง ulti ตรงไหน นี่แต่ซานิดก็ได้เลือดกลับมาเต็มอ่าไปวิ่งไวเพื่อนปั่นปั่น <laughs> ศูนย์ศูนย์สี่ไปแล้วเห็นไหม <laughs> ปั่นน่ะตัวมันปั่นน่ะแต่คนไม่ค่อยเล่นนะเพราะว่ามัน เอาจริงคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเข้าใจยากนะท่านผู้ชมมันต้องมองอะไรหลายๆอย่างนะเออ บางทีเนี่ยคือเพื่อนโดนลุมเราเปิด ulti ให้เพื่อนหนีมาหาเราได้นะอะไรแบบเนี้ยคือมันต้องมองหลายอย่างมากเล่นตัวเนี้ย นะครับมองทั้ง off มองทั้งเลนกลางมองทั้งตัวเองและมองทั้ง carry <laughs> คือมันต้องมองทั้ง map เลยอุ้ยวาง ก็แต่โจ๊กออกได้ครับโอเคล้างละ สวยได้อยู่นะโจ๊กได้อยู่นะได้อยู่นะ มีคนมา กูก็มีคนมาเหมือนกันเพียบกูบอกเลยซาต้า โอ้ไม่ทันเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะ แล้วก็กลับ ulti ชับนี่ โอเคทันครับทัน ทันนี้ได้ค่าปะเมื่อกี้ลิงมาลิงมาลิงมา ลิงมาลิงมาอยู่เลนล่างกันต่อฮะยังกดไม่ขึ้น <laughs> ยังไม่ได้ป้อมยังไม่ได้ป้อมซาต้ามาแล้ว คอยช่วยเพื่อนนะฮะเฮ้ยเฮ้ยลิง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 เห็นนะเห็นนะ อ่า มาเหยียบแสงเพื่อนเหยียบแสงวิ่งไวเหยียบแสงวิ่งไว เนี่ยยิงบ้านยิงบ้านเพื่อนยิงบ้านกูมีกลับบ้านกูมีทางด่วน นี่วางทางด่วนเลยเผื่อแก๊กดูด มันจะดึงมันจะดึงเออ yes โอเคฮะ เริ่มปั่นแล้วเห็นไหม <laughs> ฝั่งตรงข้าม นี่แหละที่สิ่งที่ Rouie ทำได้ดีนะครับ ก็คือกดเขาเข้าป้อมฮะ ด้วย skill เอาแวนมันอยู่กลางเฉยวะ เอาแวนตาย เอาปล่อยแก๊กไว้คนเดียวแบบนี้ มีทางด่วนนะเพื่อนผมมีทางด่วน นะครับ ทางด่วนมาแล้วฮะ ทางด่วน ทางด่วนมาหาที ใครก็ได้ สวยซาต้ามา ไปเลยเพื่อน เอาวางทางด่วนให้อีก เออ ใครอยากกลับไหม มีใครอยากกลับไหม กูกลับนะ บาย เย้เอ้า อุ้ยสลับเลยแบบนี้สลับเลย ไปโจ๊กเกอร์วิ่งไวฮะ ล้างแตกพอดี เอาฟอร์เรนก็ warp มาด้วยเห็นปะ <laughs> โคตรดี <laughs> เออสลับเลยสลับแบบฟอร์เรนไม่ต้องวิ่งนะครับ ฟอร์เรนขึ้นทางด่วนมา <laughs> ขึ้น บี ที เอส มา โอ้โห โอ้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 ใครไปทำอะไรกัน แบทแมว แบทแมว เกมนี้ผมไม่ออกเปิดตานะ ผมผมจะไม่ออกเปิดตา ผมออกล้างดีกว่า เพราะว่า ถึงแม้โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อนใส่ก่อน กลับไหม อุ้ยซานิสน่าจะมาเหยียบวงเรา น่าจะกลับไปฟาร์มต่อฮะเขาซานิสเขาฟาร์มดูดเลือดได้ โอเค ปล่อยเขาไป เคลียร์กลางให้เพื่อนก่อนซาต้าซาต้ามึงอ้อมไก่อย่างวะ <laughs> ซาต้าคีบคีบคีบมาเอาเร็วมาเอาเร็ว อ้อมไก่จังหวะเออ <laughs> ไปฮะ กลับไปหาน้องโจ๊ก ได้บนแล้วต้องได้บนแล้ว เออ กลางได้ โจ๊ก จัดมันครับ เฮ้ย เฮ้ย มันหยุด มันอยู่เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โหไอ้มวย อืมไอ้เร็ว <laughs> โอ้มันอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะโอ้ยโอ้ยตายกูตายตายกูตายอ่าแต่ไม่ตายหรอกฮะ bye ฮะ bye ฮะ ยกเว้นว่าคุณจะไถผมออกจากป้อม เอ้ย ออกจากวงได้ <laughs> ไปแล้ว <laughs> โอเคคาถา slow มา เอ้ยอุ้ยได้พอดี โอเค เอจิสเออไม่ใช่เอจิส Shield of the Lost นะครับผม อ่า เอามากันเรียกว่าตัวตีไกลทั้งหลาย ตัวตีไกลทั้งหลายแหละไอ้ slow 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 นี่ ได้คาถา slow นี่คือ ปั่นปั่นคูณห้าสิบนะครับ ตอนแรกแบบปั่นแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้แค่ปั่นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ละ <laughs> ก็ติด slow ด้วย กลางเยอะมาก เปิด ulti เลย มาพวก มา บอกเลยว่ากลางมีความสนุกรออยู่ แต่มันรู้อะดิ โอ้โห มันวงแตก มีใครอยากกลับไหม ไม่กลับก็ได้นะครับ skill สอง cooldown เราไวนะฮะห้าวิเอง <laughs> ใช้ใช้ทิ้งๆไปเถอะ บางทีเพื่อนอยากกลับอะไรแบบนี้นะฮะ เออ เนี่ย คือตัวมันเล่นแบบมันต้องดูอะไรหลายอย่างเว้ย เออ ต้องใช้สมาธิมากๆ เออย่อบองฮะบองแบบกลาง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 ยังไงยกลางยังไง โอเค กลับไปเติม mana ก่อนดีกว่าปึ๊บอ่า เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย มีคุณแกลกมีคุณแจ็คเอ้ยเฮ้ย สวยครับ จกจก มีกลับ จกกลับ กลับ แล้วมา นี่ นี่คือความเทพของ Rouie นี่มาแบบเลือดเต็ม สวยมาหมดเลย เยี่ยม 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 บอกเลยเยี่ยม เยี่ยม ซ้ายมี เออ สวยครับ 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 เตรียมวางทางด่วนให้เพื่อนกลับฮะ เผื่อมีใครโดนต่อในป้อมใน โอเค ถ้าใครอยากกลับก็กลับนะ ถ้าอยากกลับก็กลับนะอู้ดูเพื่อนเราดุมาก เพื่อนเราดุมาก ไม่ดุได้ไงมาห้าคน <laughs> มาห้าเลือดเต็มทุกคน <laughs> เนี่ยปั่นตัวมันปั่น แต่คนไม่ค่อยเล่น มันต้องดูอะไรเยอะอ่ะ มันต้องดูทั้งแมปเลยนะครับ แล้วก็ต้องเล่นแบบเข้าใจมัน อันนี้ผมยังไม่ได้ช่ำนะ แต่ว่าผมสอนแบบเอาที่ เอาที่ผมเข้าใจแล้วกัน ผมสอนในแบบที่ผมเข้าใจ เฮ้ยเฮ้ยสนิทสนิทกลับได้ กลับได้ กูมีอันติ ถ้าใครอยากกลับก็กลับ เออ มีใครกลับไหม มีคนกลับซาต้า โอเค งั้นเรียกซาต้ามานี่ฮะ ซาต้ามา นี่ <laughs> มาตีดัก เย่เป็นไงล่ะครับ ทางด่วน ขบวนสุดท้าย ที่ฝ่ายตรงข้ามปวดหัว มีใครอยากกลับไหม ไม่ กูไม่กลับนะ อย่า อย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่งกลับ มีแก๊กตรงนี้ แก๊กจ๋า แก๊กจ๋า โอ้โห แก๊ก แก๊กกระเด้ง แก๊กกลางไปอีกหนึ่งที แก๊ก เฮ้ย น้องลิง ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เกมนำแล้วฮะ ไม่ต้องออกหรอก เปิดตามันฆ่าเราไม่ตายแล้วลิง แต่มวยไม่แน่ มวยไม่แน่ อยู่ไหน โอ้โห ตัดคีป ตัดคีปดีกว่า ไอหมอนี่ ไอหมอนี่มันตัดคีป จ็อกเกอร์ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน แล้วทำไมกูได้ฆ่าวะเนี่ย วัด โอเค ไม่เป็นไรฮะ เพิ่งตัวเดียว เฮ้ย เฮ้ย แบท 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 อยู่แถวนี้ อยู่ไหน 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 แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ มาเถอะ มาเถอะ เก็บไปตีไว้ก่อน เดี๋ยว ผมว่าน่าจะ ฟอร์เรนไปดัน โอเคฮะ เนี่ย ฟอร์เรนไปดัน แล้วพอจะขึ้นบ้านเราก็เรียกฟอร์เรนมา เนี่ย วิธีการเล่น Rouie ง่ายๆ นะครับ เป็นอลิสผสม Rouie <laughs> เหมือนเล่น โอ๊ย เหมือนเล่น อุ๊ด อุ๊ด ดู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 สตาร์บิน สตาร์บิน ปึ๊บ วางวง โอเค ตรงนี้ แล้วก็เรียกมา นะครับ เผื่อมีใครจะตาย เอ้ย สตาร์ สตาร์ ยัดจับจับเอ้า สตาร์ เอ้ย รอด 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 สตาร์กูรอด สตาร์กูรอด อ้าจบเกม ปั่นชิบหาย เออ เออ ที่สองเลยเห็นเปล่า <laughs> เออ เกมนี้เรามีซานิดเม็ดม่วงด้วยฮะ ซานิดคนนี้เม็ดม่วงด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าที่เท่าไหร่ของประเทศต้องไปดู scoreboard scoreboard ซานิดเม็ดม่วงได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ อันดับ แปดสิบสี่ ของประเทศนะฮะสำหรับซานิด สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะฮะ เรา สิบจุดศูนย์ เป๊ะ เป๊ะเป๊ะ ไม่ตายสักตัวนะครับ ไม่ตายสักตัวของก็ยังออกไม่เต็มเลยฮะจบเกมก่อน เนี่ยตัวมันเล่นประมาณนี้นะแต่ว่าไอ้ที่คนไม่ค่อยเล่นอ่ะผมผมรู้นะมันเป็นเพราะว่าตัวมันตัวมันเข้าใจยากนะฮะตัวมันเข้าใจยากแล้วมันตัวมันเอ่อถ้าเล่นแบบไม่เข้าใจเนี่ยมันจะเป็นตัวที่พาทีมแพ้ง่ายมากเลยนะ <laughs> เอาจริงนะครับคือมันต้องเล่นแบบ เข้าใจทีมนะครับไม่ใช่เข้าใจทีมเลยอันดับแรกคือต้องเข้าใจตัวเองนะครับว่าจะเรียกเพื่อนมาตอนไหนจะให้วงเพื่อนกลับตอนไหนอะไรแบบเนี้ยเออคือมันหลายหลายอย่างมากแต่ว่าก็ประมาณนี้นะฮะเอาลองไปฝึกดูกันนะครับเป็นซับที่คนไม่สนใจคนไม่แบนคนเรียกได้ว่าคนไม่สนใจเลยสำหรับตัวนี้ <laughs> แต่มันสนุกสนุกเล่นแบบเล่นแบบสนุกอ่ะมันปั่นอ่ะมันปั่นดี เอาล่ะเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ see you next time bye bye let's go let's go let's go.